อ่ะ part สองมาแล้ว นี่ครับ เป็นด้วงคีมบูด้านะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู โอ้เริ่มก้าวร้าวแล้วว่ะ
ไม่ได้บีครับ
ตอนมามันก็ไม่ก้าวร้าวนะ
อะไรวะ
อ่ะ
ทิ้งทิ้ง
ลองให้ไปหาพี่เคอร์เดนหน่อยนะ
ใครมันบวกวะให้นะครับเนี่ย จากจัง
นี่ครับ อันนี้เคอร์วินเดน กับ
ใครมันบวกเวลาวะ
บูดา เดี๋ยวให้น้อง
ใครมันบวกเวลาวะ
ให้น้องเห็นกันหน่อยนะ
ไลฟ์กระตุก
ใช่เหรอน้องไรกระตุกเหรอ
ไม่เอ ไทยไทยกัน
อุ้ยอุ้ยบูดาดุอ่ะ
จะเอาไฮไลท์หรือว่าลี
แต่ตัวนี้ไม่สู้แฮะ
น้องโหวตดีกว่าพี่เปิดโหวตดีกว่า
คือก็ลองไปแล้วนะ
กูออฟคลิปโหวต
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเคอร์วินเดนก่อน
ไทย
สามนาที
เอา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 
เอ กับ บี
ล่วงล่วงล่วง โอเค
ไฮไลท์
โรห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เจอน้องอีกที
โลอ่ะไปโลเลย
นี่ครับ น้องจะสู้กันหรือเปล่า
พี่กล้าวไม่ อยากนอนไม่รู้ โรเล่นไม่ได้ เน็ตไม่ดี ไมมิ้นเอาเกิน
อ่ะน้องพี่เปิดโหวตเลยอ่ะ สามนาที จับเวลา
ภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี
ใช่เหรอภาพร้อยสี่สิบพีอ่ะ
แอท ที เอช เอ็กซ์ ขีดล่าง ดี แอล อาร์ ไอ อาร์
โหวตมาน้องโหวตมาครับอยากเล่นอะไรกันครับ
เนี่ยคือเคอร์วินเดนอะ
เราจะทำประชาธิปไตย
นิ่ง
จิ้ม เคอร์วินเดนมันจะไม่ดูนะ
นิ่งเฉย
เอา ปัญหามันอยู่ที่ความเกาะไม่แน่นของ ของเคอร์วินเดนนี่แหละ
แอดไมมิ้นที่ไม่ใช่ลูกอมยิงผมตายรัวๆเลย
บูดา
อืมเกมวงเกมอื่นก็มีนะครับน้อง
โอเค
มีโหวตสองคน
ไปดู
ก็นี่ไงมีซีด้วยเนี่ยมีเกมอื่นด้วยเนี่ย โหวตมาน้อง
เนี่ยบูด้ามัน
อยาก ดูเล่นเกมบอครับ
บูด้าจะไม่เน้นต่อสู้นะ
เกมคือพี่ครับ
อื่นก็ได้
อีกก็ได้
ทุกคนในเจ้าบูด้ามันจะไม่เน้นสู้ แต่บูด้ามันแบบเหมือนเน้นแก้เคี้ยวป้องกันตัวมากกว่า
โหวตมา อีกหนึ่งนาทีห้าสามเราจะปิดโหวตกันครับ
เอา
เกมอื่น
นี่ไงโหวตอีกเกมอื่นแต่ซีน่ะ กดเลยกดโหวตได้ไหม เฮ้ยผมครับผมครับเพื่อนผมครับน้อง
โอ้ย เนี่ย มันจะหันเขี้ยวตาม
ของขวัญ
ศัตรูนะ
ไอ
มันจะกางเขี้ยวโชว์อย่าง
ไฮ
เกมอื่น
เดียวเนี่ยน้องจะชอบกางเขี้ยวโชว์นะครับผม
เกมอื่นไม่มีใครโหวตเลยหนึ่งนาทีสามสิบกว่าวิน้อง
ล่างมีไฮไฮ
ข้างบนน่ะเทคพออ่ะไปโหวตกันไหมน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอเนี่ย T E X U L อ่ะ
เกมอื่นมอน
เกมมาโหวตเลยมาโหวตเลยเร็ว
โอ้ยไม่ คือไอ้เจ้า
ไฮ
เคอร์วินเดนมันไม่สู้แฮะ
ไฮ ฮือบอ
ก็แปลกใจนะ
โหวตไฮ ไฮ ไฮ
โอ้ไอซีครับน้อง
ไปนอนดีกว่าเว้ย
อุ้ย
ไฮโลไฮโลเล่นไฮโล
ไฮ
ไฮโลอ่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
เหมือนบูด้าจะ
กุ้งกิ้งกิ้งของแก้วไปนะ
เฮ้ย เหมือนมีสู้อยู่นิดนึงนะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เนี่ยพอมัน
เล่นเล่นอะไรอีกวะ
หนีบแล้วมันก็หนีเลย จริงๆอ่ะ ไหนลองอีกทีนึง
อะไรก็เล่น
นิ่งๆดิ
แม่ไฮสามคนเลยวะ
คือแบบมึงไม่สู้ เออบูด้า
เฮ้ยตามไหมครับน้องเฟิร์สสวัสดีครับ
สู้อ่ะ จริงๆบูด้าไม่ได้
ยังไงไฮก็ชนะ
คือบูด้า
เฮ้ยใครอยากเล่นลีกกดเรียกมาใครอยากเล่นเกมอื่นกดเกมอื่น
คือบูด้ามักจะกางเขี้ยวเพื่อ ป้องกันตัวมากกว่าเอาแล้วเอาอื้อหือยกยกยก
ก็นี่แหละสามสิบวิเนี่ยหนึ่งนาทีเปิด
เกมอื่นไม่มีใครเลือก
คงจริงนั่นแหละ
ของจริงสู้กันเหรอ
เอา เปล่าอ่ะพอดี
เกมอื่นไม่มีใครเลือกเลยวะ
ฉันกำลังเล่นกับมัน แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ไปโดนอีกตัวหนึ่งหนีบตัวหนึ่งก็โกรธแล้วจากนั้นมันก็ยกอีกตัวหนึ่งเลย
เกมอื่นหนึ่งอ่ะ
คือไม่
อ่ะอุ้ยไฮไลท์ สี่สามสองหนึ่งแนว ผลโหวตคือไฮไลท์ ไปไฮไลท์ก็ได้เนาะ
ไอ้บูดา ตัวเล็ก น้องบูด
รอพี่สร้างแป๊บ เฮ้ยผู้ติดตามใหม่ว่ะ เดี๋ยวพี่ตามใหม่ครับน้อง ไอ้มาใหม่ฝากกดติดตุ่มด้วยนะครับผม
นี่ด้วงคีมบูด้า
เย้เล่นไฮแล้ว
เหมือนตัวเล็กแต่ใจใหญ่เนาะเอิญ ผู้ชม ใจน้องใหญ่มาก
โอ้โหหรือซีซีอ่ะโอ้โหดีกะ โอ้หรือซีซีน้อง
แต่ผมขอกลับบ้านก่อน
ไอ้นี่ก็จะงับ
โอ้หรือซีซี
ไอ้นี่ก็จะหนีไอ้นี่ก็จะงับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เออมัน ที่สุดมันคือนะ
รอผมด้วย
เนี่ยมันหนีอะทุกคน
สี่ วี สี่
คือมัน
แนวโหวตเปิดโหวต
ต้องพยายาม
สี่ถึงสี่
จริงๆมันไม่เข้า เขาไม่ดู
สี่ วีสี่
เอา
ถ้าจะไม่ทัน
คือ
เอาหนึ่งนาทีพอเดี๋ยวพี่จำหนึ่งนาทีพอน้อง แค่หนึ่งนาทีพอแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอีกอะปวดอะไรอีกอะ
สี่สี่หกหกนี่ไปหนึ่งนาทีพอน้อง
ไปไป
ไมมิ้นเอเฮิร์ให้ไอหน้าขาวสามสิบ
โอเค มากิน
งั้นก็บวกต่อละกัน
ต่อกันโอเคครับน้องไม้ผมครับอืม สองชั่วโมง หิวข้าวว่ะ มีอะไรกินไหมวะ หนึ่งนาทีเอาน้องโหวตดีสี่หรือหกหก
ไปละ
ไปดูเท่าไหร่วะ
อีกสามสิบวิพี่ใจนี่ละ ยี่สิบวินะยี่หกยี่ห้ายี่สี่โหวตกันมาหกหกหรือสี่ยี่สามยี่สองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหก
โหวตด้วยค่ะ
สิบห้าสิบสี่ สามพี่บอกให้แล้วนะสิบสอง เอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าโอเคน้องผลเนี่ยรู้ละว่าอะไรสี่สี่โอเคน้อง สี่สี่
เนี่ย เนี่ย
ไฮไลท์ บัมบัมบัมมาบาลัมมาลัมบัมบัม เอา skill ไม่เอา skill เอา skill ไม่เอา skill น้อง เอา skill ไม่เอา skill
อะไรมึงเล่นอะไรอันตัวเหรอ
เออ
มึงเล่นอันตัวเหรอ
เออเหมือนไอ้เจ้า
เอา
อืม
เอาเอาเอา
ฮะ
เอา
ใหญ่ใหญ่
ยาว skill อะไรเหี้ยอะไรที่มึงไม่มีหัว
อะไรเนี่ย
เอา
ต้องต้องมีแบน skill อะไร บ้างเอาต้องไปนั่งดูอีกอ่ะจะเสียเวลาไหมน้องเอ้ย
กินแม่ให้หมดเลย
ปกติก็ปี๊ดแต่วันนี้เขาดูโหวตไงแต่เอามันเยอะว่ะ
เอาทำไมมันโน
แบนตัวอะไรบ้างวะปกติเขาแบนตัวอะไรกันบ้างวะ
กูด้า
ล่าไอ้ไคลอสเหรอ
จะเอาใครเราไปวะ ล่ามันแบนหมดอ่ะ อะไรที่ใช้ skill ครับ
เนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฮไลท์อะไร skill วะ
เต่า
เออเต่าแบนเต่า
รู้ไงวะ เสียงของไอสัตว์บินครับผม
เอ้าแล้วกูสร้างโง่ทำไมอ่ะ เฮ้ยติดตามใหม่ว่ะร้อนนะ กูนั่งสร้างตั้งนานตั้งนาน
เนี่ย
แม่งโอ้
เออบูด้ามันขู่เนี่ย
รอแล้ว
เพราะฉะนั้นศึกนี้เสมอกันนะครับ จริงๆก็อยากรู้มันจะสู้กันจริงไหมไม่นั่นแหละ
กูนั่งกดเพลินเลยเนี่ย
ไปก่อน
ได้เนาะ
เออเพราะฉะนั้น
รอแป๊บนะ
เสมอกันครับ
นานอ่ะ